Hello my friend มื้อนี้อ้ายหำกึ้งสิมาเฮ็ด อ่อมเนื้อครับ อ่อมเครื่องในครับ นี่เครื่องในต้มเปื่อยๆเลยครับ ต้มใส่ข่าตะไคร้ไว้ต้มเปื่อยๆเลยครับ ต้มเปื่อยแล้วก็ตักมาหม้อนี่นี่ครับ อันนี้จะมาอ่อม นี่ครับผม อันนี้เสียมาอ่อมกำลังเดือดเลย ตรงนี้ก็สิใส่พวก เครื่องแกงลงไปนะครับผม ตำพริกกระเทียมหอม ตะไคร้ ใส่ลงไป ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยใส่เพียใส่ ดีลงไปหน่อยๆนะครับผมบ่ให้ขมหลาย ตัวนี้เรียบร้อยแล้วก็มานี่ เดี๋ยวสิเร่ง แก๊สจักหน่อยก่อน วันนี้ก็สิใส่ไอ้มึงสิมาใส่ผัก จัดผักเลยนี่ครับใบเลือด อ่อมเนื้อใบเลือดครับ ใบคุณเลิศแม่มันจังสิเพาะเนาะโอ้เอิดใบเลือด ใส่ใบเลือดแล้วก็นี่ครับ ต้นหอมใบตูแล้วก็ใส่มะเขือเทศ น้ำจังหน่อยครับ สีสัน ใส่กันในเบิดครับมีกันในเบิดทุกอย่าง นี่ ใส่ผักลงไปจะบ่ต้องให้ผักมันสุกหลายนะครับ ใส่ผักเรียบร้อย เดือด ปิดฝาครับ นี่ครับ สีสันน่ากินมากครับ อ่อมเครื่องในงัว จัดไป
ทดได้บ่ทดเวลาอีกแน่ได้บ่ ถือว่าอ้ายขอเสี้ยววินาทีสุดท้าย
เอาส่ำนี้ล่ะ Hello my friend สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องอ้ายหำกึ้งคือเก่าครับผม ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ทุกการรับชมทุก FC นะครับ มื้อนี้อ้ายหำกึ้งกับมี อ่อมเครื่องในงัวครับ อ่อมเครื่องในงัวใส่ใบเลือด อ่อมฮ้อนๆแล้วใหม่ๆเลยครับ ใส่บี้หน่อยๆขมนิดๆนะครับผม บ่ได้ใส่เพีย นะ ใส่แต่บี้หน่อยๆอ่อมเครื่องในต้มเครื่องในให้เปื่อยแล้วก็เอามาอ่อมอีกเทื่อนึงนะครับ เอามากินครับนี่ครับ ของแก้มปลาทูทอด2ตัวแล้วก็ไข่เจียว นี่มื้อนี้มีข้าวจี่นำ อีแม่เพิ่นจี่เข้าไว้ มากินข้าวจีกับอ่อมนะข้าวเหนียวก็มีคือกันครับข้าวเหนียวก็มีไปติบ หนึ่งไว้คือกันแต่ว่าสิกินข้าวจีก่อนกินแต่ข้าวหนึ่งมาหลายมื้อละ ผักก็มีนิดหน่อยกับแจ่ว มื้อนี้สิเน้นไปทางอ่อมครับ มาลุยกันเลย เดี๋ยวสิซิมก่อน เศร้าฮ้อนแล้วตินี่ว่าสิสดฮ้อนๆนี่ก็ได้ แซ่บครับ ขมนิดๆ กินไหม ลูกสาวอยากกินออมน้ำมัน อะไร ลูกสาวกำลังให้การบ้านครับ อยากกินข้าวจี สดไหม สดไหม
ไม่ จิ้มอย่างเดียว
ถามลูกสาวว่าสดน้ำบ่ กินมาค่อยๆเนาะ มีใบเลือด ต้นหอม ใส่นี่น้ำใส่มะเขือเทศน้ำ ใส่เอาสีสันความเปรี้ยว
ได้คำตอบแล้วจ้า
ป้าได้คำตอบแล้ว
เนื่องจากเป็นที่ราบลุ่มอุดมสมบูรณ์ เนื่องจาก เป็นที่ราบลุ่ม
ครับ ขมนิด
อุดม
ๆหอมปลาร้า
รออา
เลยความสมของมะเขือเทศน้ำเลยครับ
รอเรือ ราบรื่น
อีแม่เพิ่นเจียวไว้ ไข่เจียวหอยนางรมตัวนี้ คุยกับเจียวนะ
ราบรื่น อุดมสมบูรณ์
นึกว่าไข่เจียวธรรมดา นี่ครับ ไข่เจียวหอยนางรม
อุดมสมบูรณ์ ราบรื่นอุดมสมบูรณ์
ไข่เจียวหอยนางรมโอ้
ราบรื่นอุดมสมบูรณ์
เอาท่าครับ
ราบ อุดมสมบูรณ์ ใช่ อ๋อรอไม่เว้นรอเรือ
โอ้ หอนครับ <coughs> ข้าวเหนียวกับหอนนี่ครับ
ของแม่น้ำหลายสาย และเป็นที่รวม รอเรือ ของแม่น้ำหลายสาย หลายสาย
เป็นสีครึมๆครับมื้อนี้ คือฝนสิตกนี่แหละ อากาศเย็นสบาย แต่ก็เหงื่อแตกซ่าคือเก่า <laughs> ครับ นัวนุ่ม
เธอเป็นปากประตูสู่เมือง
เปื่อย
ทางดั้งเดิม
ไข่เจียวหอยนางรมนี่ก็
ไทย
แซ่บครับ
กินต่ออีกดิ มันก็จะพอกับบรรทัดหนึ่ง ตัวหนังสือเหรอแน่ใจว่าตัวหนังสือเหรอ อันนี้ต้องระบายสี ระบาย
จ้าไข่เจียวหอยนางรมไหมลูก
ฮะหอยนางรม
นี่เหรอแม่เขาเจียวไว้
หอยนางรมเหรอ อ้าวหนูคิดว่าไข่เจียวธรรมดาไม่เอา
เอาไหม
ไม่เอาจะกินปลาทูจะกินปลาทู
ลองดู ลองดู
กินปลาทู
กินบ่เป็น
นี่ที่สี่
กินปลาเยอะจะได้ฉลาด
หนูก็ฉลาดอยู่แล้วนะ หนูก็ฉลาดอยู่แล้วนะ
นี่ไง ไม่อยากจะเชื่อ
หนูฉลาดเพราะใช้ Google ช่วย เล็กเท่าขี้หู พอดูดิ ดูดิ
อะไร
ดูดิหนูปั้นเล็กมากเลย กินดีๆ ก้างมันทำไม กับ
แซ่บครับมื้อนี้ บ่ค่อยมีผักดอกมื้อนี้ ใส่มะเขือเทศก็แซ่บ
มีเนื้อให้หนูไหม เนื้อ
ไข่เจียวหอยนางรม คลิปนี้ก็พอกันส่ำนี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ